เฮ้ย เอาละค่ะพี่เก่งโอ้โหพี่เบอร์55กระโดดบังไว้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณซานี้คุณมีไหมอ่ะคุณช่วยผมพากบอลเถอะ
เดี๋ยวสิ
ช่วยกัน เหนื่อย
นี่ไงเดี๋ยวพาไปด้วย
ได้
คุณซานี้นะฮะ
ครับผม
ช่วยกันหน่อย
ครับผม
มาหากินนิดหนึ่ง
ลูกส่งมานะคะส่งมาที่พิธีนะคะ
เอาเลยนะคะตอนนี้ฟุตบอลมาที่
คุณน็อตนะคะรับด้วยนะคะคุณทิวไป
พี่ทิว พี่ออฟนะคะ พี่ออฟต้องบอสพยายามเอานิ้วโป้งขวาสะบัดเตะกับลูกบอลเล็กน้อย แต่ก็ ขึ้นไป เอากองเชียร์อย่าหยุดกองเชียร์อย่าหยุด สีเหลืองสู้สู้สีเหลืองสู้สู้
เอาสีเทาสู้สู้
สีเทาสู้ต่อ
อ้าว
เราไว้ลายสู้กันสู้สู้
สู้ไปสู้สู้ป้า
อ้าว อ้าว
ลูกมาที่พี่ทิวนะฮะ
อ้าว
สีออกนะคะ สีเหลืองได้ทุ่ม
พี่ทิวส่งสุดแรงเกิดเลยนะครับผม
คุณทิวทุ่มไปนะคะถึงหน้าประตูเลยทีเดียวไปซูเปอร์เซฟนะคะเอาไว้ได้
กลับมาอยู่ในมือโกของเราอีกทีแล้ว
ส่งมาให้คุณมอสนะคะ
ครับบอส
ออกไปลูกออก เป็นฝั่งสีเหลืองได้ทุ่มนะคะ
ฮะ
สีเป็นฝ่ายทุ่มนะคะให้กับพี่ออฟ
ลงมานะตอนนี้ยังไม่พ้นหน้าประตูเหลืองอ้าวสีเทามาแล้ว
ปั๊ม
คุณเบนนะคะ
เป็นจมินวานี
คุณทิว
คุณทิว
ส่งต่อให้คุณน้ำแข็งน้ำแข็งส่งต่ออ้าวคุณ
คุณกิตนะคุณกิต
คุณตั้งนะคุณ
เฮ้ย คุณกิตนี่นะว่าเป็นนางงามที่ป๊อปมากเลยนะฮะ
ใช่พร้อมมากนะคะ
และที่นี่เขาว่ามีแฟนกับคุณกิตด้วยใครเป็นแฟนกับพี่กิตนะ
คุณพระคุณเจ้า
เสียงดังยิ่งกว่าศิลปินอีกนะฮะ
คุณพระคุณเจ้า
ทำบุญมาด้วยอะไรนะครับคุณกิต
ไปคุณเบนจามินนะคะส่งมานะคะคุณเบนจามินไปแล้วนะคะ ขึ้นไปที่หน้าประตูสี
น้ำแข็งนะคะน้ำแข็ง
ยังได้ของลูกอยู่นะฮะ
น้ำแข็งส่งมาที
ออกไปนะคะแต่ออกไป
ออกครับ
่ตะข่ายทำไมคะ
สีเหลือง ส่งสีเหลือง
คุณน้ำแข็งส่งมาที่ตะข่ายทำไมคะ เอาละค่ะตอนนี้ปั๊มนะคะปั๊มพยายามหาช่องที่จะยิงแต่โกของเรานี่มือเหนียวมากจริงๆนะคะคุณผู้ชม คุณกิตนะคะคุณกิต
สีทองยังไงครับสีทองครับ
AR ส่งให้คุณแข็งคุณแข็งที่เบอร์55ปั๊มกับพี่ทิวส่งขึ้นมาส่งขึ้นมากับใครน้องไบรท์
มาที่ไบรท์นะฮะเบนจามินวานีแย่งลูกกลับมาได้นะครับ พี่ดิวใช้ที่พยายามใช้ปากเป่าเบนจามินแต่ไม่สำเร็จนะฮะ
พี่พีแล้วครับพี่พีสวนมา อ้าวเติมไปครับไปเลย
ไปไปพี่
สีเทา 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 สีเทา
สีเทาตอนนี้แรงไม่ตกเลย
เอาละค่ะเบนจามิน
จะมีวันมีกำลังใจมาแล้วนะครับเสียงเชียร์ดังมาก
นะครับ
โอ้โหนิดเดียว
ฟรีไปหน่อยฟรีไปหน่อยค่ะว่าแบบนี้ไม่ฟรี
ยังไงครับยังไงครับ
ไปพยายามเข้าไปสกัดนะแต่ในสุดลูกก็ตกมาอยู่ที่เบนจามินอีกครั้งหนึ่งเบนจามินตอนนี้พยายามจะลุกขึ้นหน้านะตอนนี้เบนจามินพยายามตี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 แต่ว่าพี่เอานะสกัดไม่ได้ลูกกับอยู่ที่เบนจามินต้นนะต้น
ค่ะพยายามแล้วค่ะ
บุกขึ้นมาที่เบอร์77แล้วเบอร์77รับนะครับผมปาดออกข้างขึ้นมาพี่ดีทำได้จะสกัดลูกอยู่ที่น้องไบร์ทเอาของเชียร์น้องไบร์ทส่งเสียงหน่อย
โอ้ย
ออกนะ
เมื่อกี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า ห่างขอบประตูไปแค่นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับคุณมีน
นิดเดียวประมาณ3 มิล
ถูกต้องครับคุณมีน
สีเทาสู้สู้สีเทาสู้ตายสีเทาว่าไง
ทำให้กองเชียร์สีเทาและกองเชียร์แตกมากเลย
เชียร์ทีมไทยนะส่งเสียงกันดังๆได้เลย
เอาละค่ะเอาละค่ะ
มาที่พี่กิตอีกแล้ว
เอ้ยดูเสียบเสียบดูซ้ายเสียบดูขวาร้องจริงร้องจริงร้องจริง
ลองพอเนาะ เอาละค่ะคุณเบนจามินฟอร์นิงมาที่คุณขวัญสารัตน์นะคะคุณเบนจามินคุณเบนจามินออกจะออกออกจะออก เอาละค่ะคุณเบนจามินขึ้นไปเลยโดนคุณฮิวขนาดคุณโป่งลูกคุณยังโด่งสุดๆเลย
ไปที่พี่ออฟนะครับผม พี่ตีตะกี้ลูกบอลโดนเขาที่ริมฝีปากพี่ตีบอกว่ายังสู้ไหว
นี่คุณน้ำแข็งนะคะคุณน้ำแข็งส่งมาให้
พี่กิตครับผมกองเชียร์พี่กิตแล้วกองเชียร์พี่กิตมาแล้วโอ้โห
พี่กิตพี่กิต
พี่กิตนะฮะพี่กิตของเรา
พี่กิตพี่กิต
โอ้โห
หรือว่าผู้เข้าแข่งขันอยากให้เราได้เห็นลูกโทษค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ตอนนี้สีเทานะฮะแหละได้ยินแผนมาว่าจะมีการตัดกำลังคู่ต่อสู้นะครับ โดยคุณหน่อยนะคุณหน่อยเตรียมตัวตัดกำลังคู่ต่อสู้
คุณหน่อยอย่าเยอะคุณหน่อยอย่าเยอะ เดี๋ยวดักตีนะ
คุณหน่อยบอกว่าอนาคตคุณมีอยู่ในกำมือ
ฉันต้อง
พี่กิตอะไรนะพี่กิตอะไรนะ เกิด
รู้สึกว่านายฝั่งนี้จะพิโรธแล้วนะฮะ
พี่ออฟนะส่งฉลับข้างเข้าหก
พิโรธแล้วฮะ
เอาละค่ะผู้รักษาประตูขว้างลูกมานะคะที่น้องต้น
ต้นแล้วครับตอนนี้
พยายามจะบุกขึ้นไป
เอาเหินทั้งสองรับนะครับ
โอ่งของน้ำแข็งโอ่งของน้ำแข็ง
ยิงเอายิงยาว
โอ้โห คงยังทำบุญมาไม่พอนะฮะ
เมื่อกี้ห่างจากขอบประตูไป
ไปพี่กิน
เดียว
ไปกับพี่กินแล้วครับ
พี่แล้ว เอากองเชียร์เร็วกองเชียร์
ดิฉันเนี่ยพื้นนิดเสียงสูงมากๆนี่ลมจะใส่แล้ว
พลาดไปนิดเดียวนะ
ครับผม
นะคะเนี่ยตอนนี้ รู้สึกเหมือนไม่มีคนคบนั่งคุยอะไรอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าแต่ไม่เป็นไรค่ะดิฉันโอเคกินน้ำแก้ปวดดีกว่า
ฝั่งนี้มีฮะ เรียนเชียร์
คุณกิตนี่ย่อมาจากวีกิตนะฮะ
ลูกนี้ยังไงครับ ยาวครับ
พี่ดิวจะสไลด์เพื่ออะไรครับ
พี่ดิ วเจ็บไหมคะ
พี่ดิวเองอ่ะสไลด์นะสไลด์ตลอด
แถวหมดแล้วเจอใครมาหล่อๆไม่ได้เลยแถวหมด ดิวเจ็บไหมคะ พี่ดิว
โอ้
แถวหมด
ระวังนะครับ
พี่เต๋อค่ะพี่เต๋ออยู่ไหนคะ
คุณมีการเรียกร้องหาพี่เต๋าอีกแล้ว
ดิฉันเรียกหาทุกคนแล้วค่ะคุณเฮ้ยโปเต้ลงมาแล้วอ่ะ ขอเสียงกองเชียร์โปเต้หน่อย เฮ้ยอย่ามัวแต่รับไหว้ไม่ดูลูกตั้งใจ
โอ้คราวหลังต้องขอเสียงกองเชียร์โปเต้บ่อยๆเพราะโปเต้จะรับไหว้แล้วลูกมาโหม่งโปเต้รับไม่ทัน ยังไงอีกล่ะยังไง อ๋อเบนจามินวานี โอ้ยเบนจามินวานีตอนนี้ปวดขานะฮะ